ค่ะวันนี้แม่ปุ้ยมีเมนูแนะนำนะคะ ที่เราจะกินกับอุ้ยกับหมูฝอยนะคะ แล้วก็หมูสวรรค์ค่ะ เป็นเมนูที่วันนี้คุณพ่อสรรทำนะ เมนูนี้ง่ายมากเลยคือ ข้าวคลุกกะปินะคะ เราก็แค่นำกะปินะคะ ไปคลุกกับข้าวไปผัดกับข้าว แล้วเราก็มาใส่หอมแดง มะม่วงซอยพริกนะคะ บีบมะนาวไปหน่อยนะคะ ขาดไม่ได้ต้องมีหมูฝอยค่ะ แล้วก็หมูสวรรค์ค่ะแบบนี้นะคะ เรามีติดบ้านกันอยู่แล้ว แล้วก็เด็กๆ โอ้โห เด็กๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ เด็กๆก็จะต้องนี่ค่ะลูกสาวปุ้ยถึงบอกไงว่าของที่ร้านปุ้ยเนี่ยคือเราทาเราต้องมีติดโต๊ะกินข้าวอ่ะ เด็กๆชอบ แล้วคือบางทีไม่เนี่ยยังไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรหรือเราไม่รู้จะเออไม่เล่นเลยเลยอ่ะเริ่มกินกันแบบว่าโอ้โหกินกันเปล่าๆแล้วหนูไม่กินกับข้าวกันเหรอลูกอ่ะและทีนี้นะคะ เราก็อยากจะบอกว่าแนะนำเลยว่าเราต้องมีติดบ้านไว้ ไม่ต้องห่วงเลยว่ายังไงอ่ะเด็กๆทานทุกมื้ออยู่แล้วนะคะสำหรับใครสนใจแนะนำหมูฝอยหมูสวรรค์มีติดโต๊ะกินข้าวไว้ อุ่นใจมากๆค่ะสำหรับเสบียงดีๆ ของแม่ปุ้ยเฮือนหมูสวรรค์ค่ะ ใครสนใจ inbox เข้าไปเลยนะ